สวัสดีครับพบกับช่อง Easy diy อีกแล้วนะครับวันนี้ผมมาบอกเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับสำหรับการขัดนะ ขัดรอยอุดนะครับรอยอุดพุตตี้เนี่ยนะครับนะ ตัวประสานตัวอุดเนี่ยนะครับก็อันดับแรกนะครับถ้ามันเป็นอุดหยาบๆเยอะๆอย่างเงี้ยนะครับคั้นจะขัดกับเครื่องนี้ มันก็ค่อนข้างจะใช้เวลานาน แล้วงานจะไม่ค่อยเรียบนะครับนะ เราก็เลยใช้เครื่องมือด้วยกัน2ตัว นะตัวแรกคือหินเจีย นะครับหินเจียติดใบขัดนะครับติดใบขัด4นิ้วนะเอาลงก่อนนะครับขัดหยาบๆนะพอใกล้ถึงปั๊บหยุดนะครับเสร็จแล้วเอาตัวละเอียดลงอีกทีหนึ่ง นะเพื่อความเรียบเนียนนะครับเดี๋ยวเรามาดูวิธีกันเลยครับ โดยที่เราใช้ กระดาษทรายนะครับเบอร์40นะเบอร์40นะครับติดกับจานนะ อย่างนี้นะครับ ต้องตบๆนิดนึงบางทีมันหลุดนะครับนะตบให้แน่นๆนิดนึง เนี่ยนะครับนะขัดหยาบนี้นะครับขัดหยาบนี้ก่อนนะถ้าเราใช้ตัวนี้เลยเนี่ยบางทีมันกินลึกเกินไปแล้วก็อย่างมันจะเป็นรอน นะครับไม่เรียบนะ แล้วก็มาใช้ตัวเจ้าตัวนี้ใช้เบอร์จากเบอร์60ก่อน นะครับ เสร็จแล้วก็อาจจะซ้ำด้วยเบอร์สักเบอร์400หรือเบอร์100ก็ได้นะครับนะ แล้วแต่เรามีนะครับ นะครับเท่านี้ก็เรียบเนียนแล้วครับนะฮะเรียบเนียนแล้ว นะครับ ขอบคุณมากครับสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับนะถ้าใคร หวังว่าเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับนะที่จะนำไปใช้ในงานสำหรับผู้เริ่มต้นงานช่างไม้นะครับงานไม้งานอะไรพวกนี้นะครับเราขัดอย่างนี้ก่อนนะฮะแล้วครั้นจะลงสีหรือไม่ลงสีก็แล้วแต่เรานะครับนะขอบคุณมากครับ